วันนี้เราจะมาดูวิธีอบอัลมอนด์นะคะ ด้วยเตาอบนะคะ อันนี้เราก็ล้างอัลมอนด์แล้วก็ ปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำไว้นะ จนแห้งแล้ว เตาของเราเป็นเตาเล็กๆนะ เนี่ยก็จะใส่แผ่ๆให้เต็ม เต็มถาดรองเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปอบกัน ค่ะ ก็จะอบด้วยไฟ ประมาณ ร้อยแปดสิบนะ ประมาณยี่สิบนาที หรือไม่ก็ ทีละสิบนาทีก็ได้นะ เพื่อความแบบว่าจะได้แบบเออ ถ้าใครกลัวไหม้กลัวอะไรเงี้ย อืม แต่นี่ขี้เกียจไง ก็ ทีเดียวเลย ยี่สิบนาที ประมาณนั้น ก็แล้วแต่นะคะ ของเราเป็นเตาอบแบบอันเล็กอะ่ะ อันนี้พออบเสร็จแล้วนะคะ ก็มาผึ่งไว้ อันนี้ก็คือเพิ่งอบเสร็จใหม่ๆ ก็ยังร้อนๆอยู่นะ ก็ผึ่งไว้ก่อน ตอนนี้เย็นแล้วก็เก็บเข้ากล่อง กินดู อืม กรอบอยู่นะคะ ใช้ได้ ซื้อมากิโลละสามร้อยหกสิบบาท ใน Lazada